โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มไลค์ IG นะครับ ปั๊มหัวใจนะ พิมพ์ตามผมเลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับ KMM นะครับ -TH เข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่เว็บแรกเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นใครที่มีรหัสก็ใส่รหัสไปได้เลยนะครับ ส่วนใครยังไม่มีสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ โอเค ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ติ๊ก2อันนะครับ ข้างล่างนี้ให้หมดนะ แล้วกดสมัครสมาชิกไป หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ ลงชื่อเข้าใช้งานตรงนี้เลยครับ โอเค กดมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ เข้ามาที่หมวดหมู่นะครับ แพลตฟอร์มก็จะมีมากมายนะครับ Facebook YouTube TikTok IG มีหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน IG นะ คลิกเข้าไปอันนี้นะครับ บริการนะครับ ผมจะเลือกเป็นข้อที่ 4913 นะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับคำว่าลิงก์นะครับ คำว่าลิงก์ให้เราเข้าไปที่หน้า IG ของเรานะครับ เข้าที่รูปนะครับ ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ เอานี้ดีกว่า นะครับ รูปนี้นะครับ เราก๊อปมาได้เลยนะครับ วางลิงก์ไปครับ ปริมาณนะครับ เดี๋ยวเลือกประมาณสัก50แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเค ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้แปลว่าสำเร็จนะครับ ระบบได้การทำการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ นี่คือบริการที่ผมใช้ไปนะครับ อันเสร็จสมบูรณ์นี่คือแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดำเนินการนี่คือระบบกำลังทำการปั๊มให้อัตโนมัตินะครับ โอเค มาดูหัวข้อเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงิน นะครับ การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ มีสแกน QR code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตนะครับ พวกสกุลเงินดอลลาร์นะครับ อะไรพวกนี้นะครับสำหรับคนอยู่ต่างประเทศนะ โอเคนะครับ ด้านบริการของเราก็จะมีมากมายนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับจาก KMM นะครับ นี่เขาเลือกดูได้เลยนะครับ ถูกใจบวกติดตามแฟนเพจอะไรนะครับ ต่อวันอะไรก็เรทราคาก็ตามนี้เลยครับ ดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ ก็สกุลเงินนะครับ สำหรับใครที่จะทำก็ให้เลือกเป็นไทยบาทนะครับ ใส่ก็ username นะครับ password เราลงไปครับ ยืนยัน password อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรทราคาก็ 900 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการมีรายได้เสริมนะเราก๊อปลิงก์อันเนี้ยไปส่งให้เพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาอะไรกัน เราก็ สามารถได้นะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เติมช้าหรือยอดไม่ขึ้นหรืออะไรก็แจ้งแอดมินนะครับ หน้าติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะ นี่ครับ แอดไลน์นะครับ KMM-TH นะครับใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ได้นะครับ คลิกเข้าไปเลย หรือสะดวกสแกน QR Code ขวามือล่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นตั๋วช่วยเหลือนะครับสำหรับใครไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ ก็เป็นแอดมินเว็บนะเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดล้นนะครับ ขอยกเลิกนะครับ พิมพ์หัวเรื่องไว้แล้วพิมพ์ข้อความไว้ตรงนี้แล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครก็มาดูไลฟ์ของเรากันเลย ปึ๊บ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครสนใจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณครับ